เมื่อย่างกรายตามเส้นทางหลวงเข้าสู่ดินแดนแห่งเมืองขนมสาลี่อร่อย สุพรรณบุรี จังหวัดที่มีเรื่องราวต่างๆโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพ่ายแพ้แก่จังหวัดอื่นๆก็คือความเป็นเมืองพุทธที่ยิ่งใหญ่มาแต่ไหนแต่ไร อันจะเห็นได้จากความเจริญรุ่งเรืองทางศาสนา มีพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่านสืบเนื่องมาแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เคยขาด จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็อาจจะกล่าวได้ว่า พระเกจิอาจารย์เรืองนามแห่งเมืองสุพรรณบุรีนั้น ท่านจัดได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ระดับแนวหน้าที่ไม่มีใครปฏิเสธในความศรัทธาที่มีนอกเหนือจากชาวสุพรรณบุรี อันจะเห็นได้จากผู้คนที่เอ่ยถึง หรือแม้แต่เมื่อได้พบเห็นด้วยตนเอง ก็จะเห็นถึงความเคร่งครัดในวัตรปฏิบัติที่สมถะ แรงด้วยเมตตาบารมีที่น่าสักการะนับถือ อีกทั้งท่านยังไม่ชอบที่จะได้รับการยกย่อง หรือการโอ้อวดใดๆ ทำให้น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดและทราบความเป็นมาของท่าน หลวงพ่อปลื้มแห่งวัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี พระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพนับถือและยอมรับของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งส่วนตัวของหลวงพ่อปลื้มเองนั้น ท่านค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยตัวต่อสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นแขนงไหน เพราะท่านไม่อยากที่จะโอ้อวดใคร ทำให้คนที่จะรับรู้ถึงความน่าเลื่อมใสของท่าน
บางที บางทีเขาเขาท้วงเขาติงเขาบอกว่า
จะเป็นไปในลักษณะปากต่อปากเท่านั้น
เขามาหาหลวงหลวงปู่ทำไมหลวงปู่ต้องไล่
และการเดินทางครั้งนี้ของรายการเปิดบันทึกตำนาน
ก็มันลืมตัวน่ะมันไม่ค่อยจะออกไปคนอื่นจะได้เข้ามาบ้าง
จึงถือเป็นโชคดีที่หลวงพ่อปลื้มท่านยอมเปิดเผย และอนุญาตให้ถ่ายทำได้ รวมทั้งท่านยังเล่าความเป็นมาของท่านในอดีตตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านเองมีนามเดิมว่าปลื้มนามสกุลสุภพินิจ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะแม ณ บ้านยอด ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากท่านเป็นบุตรชายคนแรกของครอบครัว เมื่อท่านแรกเกิดนั้นเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจแก่พ่อแม่และญาติทั้งหลาย จึงได้ตั้งชื่อท่านว่าปลื้ม โดยครอบครัวของท่านในสมัยนั้นโยมมารดาของท่านเป็นแม่ค้าหาบของไปขายตามสถานที่ต่างๆส่วนโยมบิดานั้นท่านมีอาชีพจานหนังสือใบลานขายและรับจ้างเขียนพระบทซึ่งเป็นการเขียนภาพพระพุทธบนผ้า ซึ่งในสมัยนั้นโยมบิดาของท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนียมและบวชเรียนที่วัดน้อยทำให้หลวงพ่อปลื้มในวัยเยาว์นั้นคลุกคลีอยู่กับวัดน้อยและเรียนหนังสือที่นั่นโดยช่วงนั้นท่านได้เรียนอักขระและเริ่มเรียนพระมาลัยอักษรขอมมูลกัจจายนะจนกระทั่งท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดน้อย จากนั้นท่านก็มาเรียนนักธรรมบาลีโดยสมัยนั้นในอำเภอบางปลาม้ามีสำนักเรียนนักธรรมที่เปิดสอนอยู่ไม่กี่สำนักที่ใกล้ที่สุดก็คือที่วัดลาดหอย แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องไปเรียนตามสำนักใหญ่ๆซึ่งเป็นคำแนะนำจากอาของท่านที่เคยไปอยู่ที่กรุงเทพอาของท่านจึงส่งให้ท่านไปเรียนที่กรุงเทพโดยนำไปฝากเรียนที่วัดมหาธาตุ บวชอยู่คณะหนึ่งมีฉายาว่าจิตตหารีเพราะในสมัยนั้นสามเณรที่จะมาอยู่ที่วัดมหาธาตุต้องมาบวชใหม่โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีเป็นพระอุปัชฌาย์ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า และต้องคอยรับใช้พระผู้ใหญ่ตั้งแต่นั้นมา เนื่องจากว่าท่านเป็นสามเณรที่เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติและพระธรรมวินัยมากหลวงพ่อปลื้มท่านจึงได้รับความเอ็นดูจากพระผู้ใหญ่ซึ่งในขณะนั้นมีพระครูวินัยธรประหยัดท่านเป็นพระนักเทศน์และเป็นพระผู้ปกครองของหลวงพ่อปลื้มในครั้งนั้น จากความใกล้ชิดจึงทำให้สามเณรปลื้มได้มีโอกาสเรียนการเทศมหาชาติและยังได้เทศมหาชาติที่วัดมหาธาตุในขณะที่ยังเป็นสามเณร นอกเหนือจากนั้นสามเณรปลื้มก็ยังคงศึกษานักธรรมและบาลีควบคู่กันไปด้วยความอุตสาหะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ก็สามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้และสอบประโยคสามได้ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากนั้นจึงได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระญาณสมโพธิเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้รับฉายาว่าจิตตสัญญโตณวัดมหาธาตุตำบลพระราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
ไปอยู่เป็นอันว่าอยู่สองปี อยู่วัดประดู่ทรงธรรม สองปีพออยู่ได้สองปีแล้วก็ อาจารย์ที่สอนวิปัสสนา ก็นัด นัดเขามายกไกรเขามายกไกรนี่หมายความว่า ยกไกรเป็นครูบาอาจารย์ แต่ก็มีถวายไกร เป็นท่านทำกันในนั้นแต่ อาจารย์เนี่ยเป็นฆราวาสนะ เป็นฆราวาสคือเราไม่ไม่มีความรู้สึก ในเรื่องความเป็นฆราวาสที่จะมาเป็นครูบาอาจารย์แต่ก็ถูกติเตียนพวกเพื่อนอะไรต่ออะไรเยอะแยะ บอกเขาติเตียนว่าอะไร มาปลื้มเป็นปริญญาทั้งสี่ประโยคนักธรรมเอกยังต้องไปเรียน วิปัสสนากับพวกฆราวาส เออมันก็มันก็ดีเหมือนกันนะมันมันทำให้เรามีความเข้มแข็งที่จะต้องเอาให้ได้ ไม่ได้ก็ยอมตายคาวัดประดู่ทรงธรรมนั่นแหละ ขนาดขนาดยอมตายนี่มันเด็ดขาดนะ ไม่ว่าอะไรมันแพ้ความยอมตาย
เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อปลื้มแห่งวัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามกันหลังจากพักกันสักครู่ครับ
ก็เป็นนั้นว่าที่เราไปอยู่เนี่ยมันก็มี ญาติผู้ใหญ่ไปอยู่ แล้วก็มีมีญาติเอาไปฝากอย่างเงี้ย ก็ เขาก็ พระผู้ใหญ่ท่านก็เล่นเห็นว่าเป็นคนมีหลักฐาน เป็นเป็นเณรที่มีหลักฐาน แล้วก็อยู่อยู่ด้วยไป ก็เราเรียนศึกษา แต่ที่วัดมหาธาตุเนี่ยมีกฎกติกาอะไรต่ออะไรมาก ยิ่งกว่ายิ่งกว่าวัดอื่นๆทั้งหมด ในกรุงเทพ มีทำวัดเช้าเย็น ฝึกซ้อม ไหว้พระสวดมนต์กันอยู่เรื่อย องค์รองเจ้าวาดท่านขยัน
เรื่องราวเมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามช่วงชีวิตความเป็นมาของหลวงพ่อปลื้มแห่งวัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ผู้น่าเลื่อมใสสักการะ ไปถึงช่วงที่ท่านได้บวชที่วัดมหาธาตุและท่านก็ศึกษานักธรรมจนสอบได้นักธรรมโทและบาลีประโยคสี่ในปีพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จากนั้นสาธุชนส่วนใหญ่จะเรียกท่านว่ามหาปลื้มซึ่งท่านได้รับบัญชาจากสมเด็จพระวรรณรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าคณะมณฑลอยุธยา ให้ท่านไปสอนหนังสือที่วัดเจ้าเจ็ด จากนั้นก็เดินทางไปสอนต่อที่วัดโคกทองอำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาซึ่งท่านก็มุ่งมั่นในการสอนอย่างจริงจังและในระหว่างที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดโคกทองนี้เอง ท่านก็ได้รับฟังเรื่องราวของวัดประดู่ทรงธรรมว่ามีการสอนวิปัสสนา หลวงพ่อปลื้มท่านก็มีความสนใจเพราะในสมัยนั้นไม่ค่อยนิยมเรื่องการวิปัสสนาผู้ที่จะศึกษาต้องหลบหลบซ่อนๆและท่านก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีใครสนใจถ่ายทอดวิชาวิปัสสนานี้ไว้ หากพระอาจารย์เหล่านั้นละสังขารไปแล้ววิชาต่างๆเหล่านี้ก็จะสูญเปล่าไป ท่านจึงได้เดินทางไปเรียนที่วัดประดู่ทรงธรรมโดยมีอาจารย์จาบสุวรรณเป็นอาจารย์ซึ่งเป็นฆราวาสสอนทั้งพระภิกษุและสามเณรพร้อมทั้งบุคคลทั่วไปหลวงพ่อปลื้มท่านก็ไปเรียนเฉพาะวันพระกับวันโกนซึ่งเป็นวันที่ว่างจากการสอนหนังสือที่วัดโคกทอง ไปไปมามาอยู่หนึ่งปีท่านก็ย้ายวัดไปอยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรมเพื่อจะได้เรียนให้แตกฉานยิ่งขึ้น ถึงแม้ท่านจะถูกตำหนิจากพระรูปอื่นๆว่าจบนักธรรมโทปริญญาสี่ยังต้องไปเรียนวิปัสสนาจากฆราวาสแต่ท่านก็ไม่สนใจยังคงตั้งใจเรียนต่อไปอีกสองปีด้วยความตั้งใจว่าถ้าไม่สำเร็จขอตายคาวัดไปเลย
หลวงปู่ครับผมทราบว่าหลวงปู่ มีความสัมพันธ์กับทางวัดน้อยใช่ไหมครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยใช่ไหมครับ
เออก็ตัวเองก็ ไปเกิดทันท่านเมื่ออายุสองขวบ เมื่อเนียมมันนะ
ครับผม
เมื่อตัวเองอายุสองขวบก็เกิดทันท่าน โยมผู้ชายยังพาไปไหว้ท่าน ยังไปเอามือไปจับ น้ำร้อนลวกเลย ครูบาอาจารย์เนี่ยหายาก นึกในใจของตัวเอง แล้วก็ครูบาอาจารย์เป็นคนนี่ก็ตายได้นะแล้วถ้าตายซะแล้วไปเอาที่ไหน ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะ ไอ้อย่าง ไอ้อย่างพวกลาภยศนี่ ที่ไหนที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น แล้วก็เราก็มีพระผู้ใหญ่อยู่อย่างเงี้ยมัน ไม่สลักสำคัญอ่ะ ก็เลยคิดดิ้นรนที่จะไปอยู่วัดประดู่ทรงธรรม พอไปอยู่แล้วก็ก็เป็นนั้นว่าเป็นพระวัดประดู่ทรงธรรมเต็มตัว แล้วก็ไอ้เมื่ออยู่วัดโคกทองนั่นก็ เป็นอันว่าไปไปมามาอยู่ปีหนึ่ง ถึงคราววันโกนวันพระแล้วก็เราก็หยุด แล้วก็เดินทางไป ไปไปทำปฏิบัติเงี้ย ปีหนึ่ง นี่พอ
แต่ในที่สุดในปีพ.ศ.
พอเป็นปีที่สอง
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หลวงพ่อปลื้มท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะสมัยนั้นพระที่จะเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาได้นั้นต้องเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีความรู้มีฝีมือคุ้นเคยกับการปฏิบัติอย่างแท้จริงเท่านั้น ขณะนั้นอาจารย์จาบได้ย้ายไปอยู่ที่วัดกล้วย เพื่อที่จะไปสร้างพระอุโบสถและเนื่องจากที่วัดกล้วยนี้ยังไม่มีเจ้าอาวาส พออุโบสถเสร็จชาวบ้านต่างก็เสนอให้หลวงพ่อปลื้มเป็นเจ้าอาวาสแต่หลวงพ่อปลื้มท่านกลัวว่าท่านจะไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติวิปัสสนา ท่านจึงหนีไปอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดถ้ำตะโกเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีซึ่งเคร่งครัดในเรื่องการปฏิบัติเป็นอย่างมากแต่เมื่ออยู่ได้ระยะหนึ่งใบสุทธิก็หมดสมเด็จพระวรรณรัตน์ท่านก็บ่นถึงและใกล้จะเข้าพรรษาท่านจึงเดินทางกลับสู่วัดมหาธาตุอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเข้าไปกราบสมเด็จ ท่านก็บ่นว่าทำไมถึงมาใกล้เข้าพรรษานักกุฏิดีๆมีพระอยู่เต็มไปหมดแล้ว หลวงพ่อปลื้มท่านจึงต้องไปอยู่กุฏิที่เคยเป็นโรงครัวเก่าแต่ท่านไม่สนใจท่านตั้งใจว่าท่านจะเรียนเพิ่มเติม แต่ด้วยความเคร่งครัดในการปฏิบัติของหลวงพ่อปลื้มทำให้สมเด็จท่านชมอยู่บ่อยๆจนพระรูปอื่นมักจะค่อนแคะในการปฏิบัติของท่านหลวงพ่อปลื้มท่านจึงตัดสินใจว่าอะไรบุญอะไรบาปก็รู้ดีอยู่แล้วไปหาสถานที่อันเป็นความสงบสุขในการบำเพ็ญจะดีกว่า
หลวงพ่อครับ ครั้งแรกที่หลวงพ่อมาที่วัดนี้ไม่ทราบว่าสภาพวัดเป็นยังไงบ้างครับ
สภาวะก็พวกกุฏิต่างๆก็กระเรกระเรียราด
ครับ
เรียราดไม่เป็นแถวเป็นแนว
ครับ
แล้วก็ที่ อยู่เป็นหลักฐานก็ ก็หอฉัน
ครับ
นะนอกจากนั้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงเอามา เอามาตั้งใหม่
ครับ
เราต้องมาดูแปลนของเจ้าวาดว่าดั้งเดิมของท่านนะมีความจุดประสงค์อะไรบ้างอะไรมันเกี่ยว
ครับ
กับอะไร ที่ประโยชน์มากที่สุดคือพยายามที่จะไม่ให้ติดติดกัน
ครับ
ให้ลมวิ่งได้สะดวก
ครับ
เรื่องเรื่องไม่ให้ติด
ในยุคที่หลวงพ่อบวชนั้นหลวงพ่อได้เคยออกธุดงค์บ้างไหมครับ
โอ้เรื่องธุดงค์บ่อยแล้ว
บ่อยครับ
ออกบ่อย
ครับ
ที่พระท่านไปไปกันนั่นมัน มันไปนมัสการ สถานที่สำคัญสำคัญดังๆนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าให้เป็นธุดงค์หรือทาง ทางปฏิบัติของกรรมฐานธุดงค์มีสิบสาม สิบสาม
ครับ
มันก็เราก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยไปในที่ที่เลือกหาที่มันที่ที่สงัดสงัดมันก็เป็นธุดงค์ไปทางนั้น
ครับ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปไกล
เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อปลื้มแห่งวัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่แห่งเมืองขนมสาลี่อร่อยจะเป็นอย่างไรต่อไปพักกันสักครู่เดียวครับ
บอกว่าไอ้เรื่องปิดคนนี่ ไม่อยู่หรอกปิดไม่อยู่ อย่าไปปิดเลย เอาคำสอนดีกว่า อาตมาก็ให้คำสอนไป ให้คำสอนเอาไปติด ไว้ที่แทงน้ำที่แลเห็นง่ายผ่านไปมา <coughs> เห็นง่ายทางโรงเรียนก็เห็นง่าย แล้วก็ให้เขียนว่า ยินดีอดกลั้นอดทน ก็ตรงกับธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าขันติความอดทน แล้วก็โสรจะความเสงี่ยม อันนี้
เมื่อสักครู่นี้เราได้ชมเรื่องราวความเป็นมาของพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่
ขันติ กับโสรจะมันก็ไกล
ของจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อปลื้มแห่งวัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ไปถึงช่วงที่ท่านได้กลับมาอยู่ที่วัดมหาธาตุอีกครั้งหนึ่ง แต่พอเมื่อออกพรรษาไปแล้วหลวงพ่อปลื้มท่านก็ได้ลาสมเด็จไปอยู่สำนักสงฆ์ซึ่งอยู่ห่างจากตลาดอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปประมาณสองกิโลเมตรเส้นทางเดินเป็นทางเกวียนและเป็นป่ารกทึบณสถานที่แห่งนี้มีหนองน้ำมีถ้ำเหมาะสมสำหรับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างแท้จริง โดยท่านปฏิบัติธรรมในถ้ำทุกวันเป็นเช่นนี้อยู่หนึ่งพรรษาเต็มในระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และจากนั้นก็เป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองหลวงพ่อปลื้มท่านได้รับนิมนต์จากเจ้าอาวาสวัดขวางซึ่งอยู่ใกล้กับวัดน้อยของหลวงพ่อเนียม ท่านจึงลงมาจำพรรษาที่วัดขวางได้สี่เดือน เจ้าคุณวิกรมมุนีปริยัติกิจเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งวัดปราสาททองท่านทราบว่าหลวงพ่อปลื้มออกจากป่ามาอยู่ที่วัดขวางท่านก็มานิมนต์ให้ไปอยู่วัดปราสาททองเพื่อเป็นครูสอนนักธรรมในปีพศ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งท่านก็รับนิมนต์และมาสอนจนกระทั่งปีนั้นที่วัดปราสาททองศิษย์ของหลวงพ่อปลื้มต่างสอบได้ปริญญาสามประโยคและบาลีกันได้มากเป็นประวัติการณ์ถึงร้อยกว่ารูปพอพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านเจ้าคุณวิกรมมุนีเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีท่านได้สั่งให้หลวงพ่อปลื้มมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดสวนหงส์และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลโคกครามอีกด้วย
ความยินดีอดกลั้นอดทนเนี่ย ยังปรากฏแก่ลูกศิษย์ของอาตมาเองเลย <coughs> เขาเข้ามาบอก บอกอีตัวนี้เนี่ยอีตัวยินดีอดกลั้นอดทนเนี่ย ทำให้เขาไม่ต้องไม่ต้องติดคุก เพราะว่ามีพวก เพื่อน มายั่ว เขามีความรู้สึกที่จะ ควักปืนออกยิงแล้วเขาก็ยั้ง ยั้งไว้ได้ ถ้าหากว่า แล้วก็เกิดความรู้สึก ว่าถ้าหากว่ายิงเขาตาย เขาก็เดือดร้อนเขาก็ตาย แล้วก็พวกญาติพี่น้องอีกก็เดือดร้อน แล้วก็จะต้อง เป็นความอะไรกันมีวุ่นวาย แล้วก็เลยยับยั้งเรียกว่า ยับยั้งไม่ได้เป็นอันว่าไม่เกิดเรื่อง
ในสมัยนั้นวัดสวนหงส์เป็นที่ลุ่ม
อันนี้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
มีน้ำท่วมถึงท่านก็จัดการถมที่ปฏิสังขรณ์วัดสร้างกุฏิให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามซ่อมแซมพระอุโบสถศาลาการประเรียนพร้อมทั้งท่านยังจัดสร้างโรงเรียนสำหรับการศึกษาของลูกหลานของชาวบ้านในย่านนั้น การกระทำของท่านล้วนแล้วแต่เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและยังเป็นการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณสมบัติและในวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสองหลวงพ่อปลื้มท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูสุมนคณาลักษณ์ แม้ในปัจจุบันนี้หลวงพ่อปลื้มท่านมีอายุถึงเก้าสิบปีแล้วแต่ท่านก็ยังคงสรรสร้างพัฒนาวัดวาอารามสอนพระภิกษุสามเณรตลอดจนญาติโยมลูกศิษย์ทั้งหลายให้ประกอบแต่คุณงามความดีซึ่งหลวงพ่อมักจะพูดอยู่เสมอว่าคนเราต้องยินดีอดกลั้นอดทนไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดซึ่งสิ่งต่างๆที่หลวงพ่อได้พร่ำสอนให้กับสาธุชนนั้นต่างสร้างความศรัทธาอันแรงกล้าดังจะเห็นได้จากทุกวันที่สิบเจ็ดตุลาคมของทุกปี รวมทั้งในปีนี้บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อปลื้มได้พร้อมใจกันจัดงานทำบุญเจริญอายุครบเก้าสิบปีขึ้นที่วัดสวนหงส์ตำบลบางปลาม้าเขตสองอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี และณโอกาสนี้เองที่เราท่านจะได้ร่วมรับพรอันเป็นสิริมงคลจากพระเกจิอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่หลวงพ่อปลื้มแห่งวัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีณบัดนี้ครับ
อาตมาเป็นพระก็ ก็ต้องเอาพรอย่างชนิด เป็นพระ ก็ อายุ วันนะสุขะพละ อายุยืนวันนะผ่องใส สุขะสุขกายสุขใจพละกำลังใจกำลังกายกำลังความคิด ขอให้มีความเจริญด้วยกันทุกๆท่าน ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าเถิด